สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง PYM Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาตอบ Q&A กันนะครับผมเลือกมาให้ประมาณ 19 คอมเมนต์นะครับซึ่งคอมเมนต์อื่นที่ถามมามันอาจจะ <coughs> ตรงกับที่ผมเคยตอบไปแล้วก็ไปหาดูในคลิป YouTube อันเก่าๆผมนะครับ ผมเลือกคอมเมนต์ใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยตอบมาตอบทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม เรามาดูคำถามที่1กันเลยนะครับ คำถามที่1พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับช่วยตอบหน่อย FC ครับ ใช้ Realme นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้กันละใช้ Realme 6i นะครับผม ไปอย่างรวดเร็ว คำถามที่2ทำไมพี่ถึงอยากทำ YouTube อ่ะ Q&A FC พี่มากเลยชอบน้องมิกด้วยขอบคุณมากครับผม ที่ทำไมถึงอยากทำ YouTube ผมไม่ได้อยากทำครับมีน้องคนนึงแนะนำมาให้ผมทำผมก็เลยทำครับผม คำถามที่3นะครับพี่ไม้และน้องมิกชอบทานผลไม้อะไรคะ FC นะตอบหน่อย ผลไม้ผมชอบทานเหรอผมก็ทานได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าที่ผมชอบที่สุดก็คือลำไยกับกล้วย นะครับผมส่วนมิกจะที่ชอบมากๆเลยก็คือ สับปะรดชอบมากๆเลยมีกี่ลูกก็กินหมดถ้าซื้อให้ <laughs> คำถามที่4นะครับ พี่ได้เงินเดือนจาก TikTok และ YouTube กี่บาทนะครับ ได้ถ้าได้จาก YouTube นะผมเพิ่งได้เงินเดือนจาก YouTube ได้แค่3เดือนแต่แรกที่ผมได้คือได้หมื่นประมาณ 15,000แต่เดือนที่2ผมได้ 8,400 เดือนที่แล้วคือเดือนที่3ผมได้ 4,600 ถามว่าทำไมมันลดลงเพราะว่าผมช่วงนั้นผมไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube เลยผมจะลงเดือนละคลิป2คลิปอย่างเงี้ยมันก็ได้วิวน้อยอะไรน้อยอย่างเงี้ยส่วนใน TikTok มันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่คนจะจ้างรีวิวราคามันแตกต่างครับผม 2,000 3,000 แล้วแต่ ครับคำถามต่อไปนะครับ อุปสรรคที่ยากที่สุดที่พี่พ้นมาได้คืออะไรครับ FC ครับจากน้องอภิชาติ อุปสรรคที่ผ่านพ้นมาได้ก็คือ แม่เหวี่ยงรองเท้าใส่แล้วผมหลบหัวไปชนตู้แตก <laughs> หยอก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  ที่ผ่านพ้นมาได้เหรอที่ผ่านพ้นมาได้ก็ มันก็ยังไม่ผ่านแหละตอนนี้ผมก็ยังลำบากอยู่เหมือนตอนแรกแค่ว่าดีขึ้นมานิดเดียว ก็ยังไม่ผ่าน ผมคิดว่าผมยังผ่านพ้นไปไม่ได้อะผมต้องทำต่อไปผมต้องสู้ต่อไปนะครับพอ มาคำถามต่อไปครับ ไม้คาดหวังอะไรจากรักครั้งใหม่และมีวิธีสื่อสารกับน้องมิกยังไงให้เข้าใจคะ ผมก็ว่าใครนะเอาจริงผมคาดหวังว่าเนี่ยว่าจะต้องดูแลเขาจะต้องแต่งงานกับเขาแต่ ที่ผมโดนบอกเลิกไปบางทีมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยเขาอาจจะทนไม่ได้รอไม่ได้หรือบางทีมันอาจจะเป็นผมจน แต่กับรักครั้งใหม่นี่ผมก็คาดหวังที่จะดูแลเขาแต่งงานเขาอาจจะ ทะเลาะกันบ้างทะเลาะกันบ่อยแต่ก็เข้าใจกันให้สัญญากันว่าถ้าเริ่มจะทะเลาะกัน ให้ถอยคนละก้าวขอโทษคนละคำ แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้น ผมก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ ส่วนสื่อสารกับน้องมิกยังไงให้เข้าใจคะ มิกเป็นเด็กที่รู้เรื่องมากเลยผมไม่ต้องสื่อสารอะไรทั้งนั้นเลย เขาจะสื่อสารตัวเองอย่างถ้าคนไหน ผมคบกับใครคนไหนเขาไม่ชอบเขาจะเรียกพี่พี่ก่อนครั้งแรกอาจจะเรียกพี่แต่ถ้าคนไหนเขาชอบเขาแรกๆเขาจะเรียกพี่ต่อไปเขาจะเรียกแม่เองแต่จะไม่รู้ชื่อแม่ว่าชื่อแม่อะไรเขาจะเรียกว่าแม่ แม่ครับแม่จ๋า โอเคนะครับ มาคำถามต่อไป อยากถามว่าเคยติดซีรีส์เกาหลีบ้างไหมมีวงเคป๊อปในดวงใจบ้างไหมคะถ้ามีวงอะไร คะซีรีส์ที่ติดเรื่องอะไรคะดูแล้วอินมากไหมคะ คำถามยาวมากค่ะ ติดซีรีส์ไม่เคยดูซีรีส์ครับเพราะผมเป็นคนไม่อินกับซีรีส์นะครับผมอย่าดราม่านะผมไม่ดูขนาดหนังธรรมดาผมยังไม่ค่อยดูเลยส่วนวงเคป๊อปในดวงใจก็คือ เบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งเบ่งเบ่ง <laughs> ชอบบิ๊กแบงบิ๊กแบงใช่บิ๊กแบงปะผมก็ไม่รู้นะแต่ผมชอบเพลงนะผมฟังเพลงนี้ผมเคยฟังเพลงนี้แล้วก็มีหลายๆเพลงที่ผมเคยฟังผมชอบแนวการแต่งตัวของเขาเขาดูหล่อเขาดูเท่มากเลย แต่เทียบกับผมคือผมเป็นทรงโจรไงแต่ว่าผมชอบแนวนั้นไง ติ๋มติ๋มเกาหลีญี่ปุ่น คำถามต่อไปนะครับทำไมพี่ถึงพูดไร้กาจบ่อยๆเวลาท้ายคลิปหรอคะ อ๋อมันจะเป็น <coughs> เขาเรียกว่า character แล้วแต่ละคนใช่ไหมแต่ว่าคำว่าไร้กาจอ่ะมันไม่ใช่ของผมมันเป็นของพี่โอลูกตำรวจ ผมเคยบอกเขาบอกว่าผมขอใช้คำนี้นะผมชอบพี่มากเลยผมขอใช้คำนี้นะพี่เขาก็บอกให้ใช้ผมก็เลยใช้มาตลอดเลยคำว่าไร้กาจ คำถามต่อไปนะครับพี่เคยร้องไห้หรือท้อไหมครับ ทุกคนนะต้องเคยร้องไห้ ไม่ต้องนะออกมาจากท้องแม่ก็ต้องร้องแล้วใช่ไหมถือให้โตมาให้เป็นคนเข้มแข็งแค่ไหนไม่กลัวใครแค่ไหนอะ ถ้ามันโดนสิ่งที่ตรงกับใจเป๊ะๆอะ มันจะร้องโดยไม่รู้ตัว มันจะ อั้นไว้ไม่อยู่แบบว่าเราอาจจะไม่อยากร้องแต่น้ำตามันไหลออกมาเองบางทีใครมาพูด ให้ตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเราเจ็บ มันจะแทงเข้าไปในหัวใจลึกๆแล้วเราก็จะร้องเองทุกคนต้องเคยร้องไห้ครับผมก็เคยร้องไห้ แต่ว่าผมจะไม่ร้องไห้ให้ใครเห็นบางทีอ่ะ ผมจะเก็บไว้เก็บไว้ จะทำเป็นกำลังใจกูพูดแรงกูอะ โอเคตกลงผมเคยร้องไห้แล้วกัน คำถามต่อไปนะครับความฝันของพี่คืออะไรคะ ความฝันของผมหมอคือทำให้มิกสบายทำให้แม่สบายทำให้คนที่ผมคบด้วยสบายทำให้ครอบครัวผมและครอบครัวแฟนผมสบาย สามารถดูแลเขาได้ทำให้เขามีความสุข ทำให้ทุกคนที่ผมรักสบาย ส่วนผมจะเป็นไงผมไม่รู้ผมขอให้คนที่ผมรักสบายแค่นั้นพอครับผม คำถามต่อไปนะครับ พี่ชอบนักเตะคนไหนมากที่สุด เอาเป็นว่าผม จะบอกไม่บอกชื่ออะให้ทาย เฮ้ย โอ้ยเก่งฉวย แค่เห็นเลขก็น่าจะรู้แล้วผมชอบใครอะ แล้วเวลาท่าดีใจเขาแบบ go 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 โอเคปะรู้เรื่องใช่ไหมว่าใคร คำถามต่อไปนะครับถ้าพี่มีตังค์เยอะพี่จะเอาอะไรจะเอาไปทำอะไรครับ ถ้ามีตังค์เยอะหรอ ผมก็จะฝากธนาคารนะเก็บไว้แล้วออกมาใช้บางส่วน แยกแยะให้เป็นใช้สัดส่วนให้เป็น และตังค์ที่เยอะๆบางทีเราอาจใช้ได้ ยันเราตายเลยก็ได้อย่างผมอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยก็คือแบบเสื้อผ้าเงี้ย สัก ปีนึงผมจะซื้อได้มั้งสักชุดนึงอ่ะส่วนมากผมจะไปลงกับของกินลงของกินผมของกินลูกของกินแม่แต่ของแม่แม่เขาไม่ค่อยกินไงเวลาถามแล้วเขาไม่กินผมก็จะซื้อมาฝากไง แล้วบางที การที่ใช้ตังค์อ่ะ เราต้องใช้แบบว่าให้เป็น อย่างเราอยากได้ของอะไรมากเงี้ย เราไม่ต้องคิดว่าเอ้ยจะเสียวะเราซื้อไปเลยซื้อไปเลยเพราะเราชอบ แต่ว่าไม่ได้ซื้อหลายหลายหลายครั้งนะซื้อแค่ครั้งเดียวพอแบบใช้มันพังก่อน แล้วถ้าพังแล้วค่อยซื้อใหม่ โอเคนะ คำถามต่อไปนะครับน้องมิกเป็นคนแบบไหนครับพอไหมด้วยครับหลังกล้องเป็นยังไง สำหรับผมหมอ หน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกันเปรียบไม่มีอะไรแตกต่างเลยอย่างนี้เลยหน้ากล้องก็อย่างนี้หลังกล้องนี้ส่วนมิก หลังกล้องเอาหน้ากล้องอะหน้ากล้องก็จะเป็นอย่างที่คนเห็นเฮฮาส่วนหลังกล้องจะเป็นเด็กที่ฉลาดมากพูดเก่งตอบโต้เก่งใครถามอะไรมาตอบหมด เจอแต่ว่าจะเป็นคนที่อายเวลาแบบขอถ่ายรูปแล้วจะเขินส่วนมากจะเขินสาวเหมือนพ่อมันจริงๆเนาะไม่ใช่ <laughs> แต่แรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแต่รวมๆแล้วก็คือหน้ากล้องหลังกล้องเหมือนกันเปรียบเลยนะครับ คำถามต่อไปนะครับ พี่กับน้องมิกปกติเวลาว่างชอบทำอะไรกันครับ ไม่ทำครับเพราะว่าถ้าทำแล้วเหมือนเดี๋ยวมันจะไม่ว่างนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกเวลาว่างเหรอเวลาว่างก็เหมือนคนปกติทั่วไปเหมือนคู่พ่อลูกทั่วไปก็คุยกันเล่นกันปกติพากันกินข้าวเวลาว่างก็พากันไปเที่ยวขี่รถเที่ยวออกไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนปกติทั่วไปเลยครับ คำถามต่อมานะครับพี่เลิกเรียนตอนอายุเท่าไหร่ครับ ผมจบม.6 นะครับจบม.6 เลิกเรียนตอนม.6 กะว่าจะ ความฝันอยากเรียนต่อมหาลัยอยากเป็นครูพละแต่ว่าฐานะทางบ้านยากจนเลยไม่ได้เรียนต่อนะครับผมจบแค่ม.6 ครับ พี่คิดว่าถ้าล้านซับแล้วพี่จะทำอะไรครับ ตอบด้วยดัน ผมยังไม่เคยคิดว่าผมจะได้ล้านซับนะอย่าคิดล้านซับ แค่200,000ซับเนี่ยผมยังไม่เคยคิดว่าผมจะถึงเลย ผมยังบอกกับน้องว่า มันจะทำได้เหรอน้องให้ผมทำ YouTube ผมบอกมันจะมีคนติดตามหมอจะมีคนดูเหรอ น้องก็บอกมีที่ต้องมีพี่ผมก็เลยลองทำ ถ้าถึงล้านซับจริงๆผมก็ยังคิดไม่ออกว่าผมจะทำอะไรต่อเลย คำถามต่อไปนะน้องมิกดื้อสุดตอนไหนคะ มิกจะใช้คำว่าดื้อกับมิกไม่ได้ต้องใช้คำว่าซน ซนลิง ลิงมากแต่ถ้าเวลามิกโกรธหรืออะไรมิกจะไม่พูดมิกจะเงียบไปเลยแล้วก็ไม่คุยด้วยอย่างโกรธผมเนี้ย ผมดุหน่อยปุ๊บไม่คุยกับผม ไปนั่งง้อย ไม่พูดด้วยเรียกอะไรก็ไม่ทะไม่ตอบไม่อะไรทั้งนั้นเลยพอเราไปโอบก็จะร้องไห้ คำถามต่อไปนะครับพี่อยู่กันกี่คน ที่บ้านเหรอที่บ้านผมปกติแล้วผมอยู่4คน จะมีผมแม่ผมพ่อผมแล้วก็มีลูกผม แต่ตอนนี้พ่อผมไปทำงานต่างจังหวัดก็เหลืออยู่3คน ก็ดูแลอยู่2คนก็คือแม่ผมกับมิก เพราะตอนนี้แม่โรคเกาต์กำเริบก็ต้องดูแลอยู่ใกล้ๆส่วน ตอนแรกอะถ้าแม่ไม่เป็นโรคเกาต์อะผมก็ให้แม่ดูแลได้ผมก็ไปทำงานได้ตอนนี้แม่เป็นโรคเกาต์ก็เลยดูแลไม่ได้ได้ยินปะ Yo yo what's up man <laughs> อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Q&A 19 คอมเมนต์ที่ผมมาตอบให้นะครับผมเดี๋ยวถ้าครบ 300,000 ไลค์เดี๋ยวผมเอ้ยไม่ 300,000 ไลค์ 300,000 ผู้ติดตามเดี๋ยวผมจะมาทำ Q&A อีกทีละครั้งเลยโอเคไหม แล้วก็จะมีน้องคนนึงบอกว่าอยากให้รีวิวห้องก็คือ มันเหมือนห้องปกติทั่วไปอะแต่เดี๋ยวผมจะรีวิวราคาให้แล้วกันว่ามันราคาเท่าไหร่ห้องห้องนึงอะโอเคไหมครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ ไปแล้วไลค์การรับมือก่อน <laughs> มิกจะเลิกเรียนแล้ว bye bye